มาดูครับมาดูปิ้งปลาแล้วครับ อันนี้ทำอะไรกัน
อ๋อผิดตัว
โอ้โห
ทำไงทีนี้
เอามดแดง
หืม
มดแดงเอาไปคั้น
จับใส่ไปเลย เยอะเยอะ
เอ้าอยากได้มดแดงก็จัดมาให้เลยครับผม
วางหม้อไว้ เออ
ไงวะเนี่ยอ๋อนี่ตัวทำไง
เออยังยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ
นี่จะนั่งโอ้ตายแล้วกู
เออเห็นไหมนี่ใบยะนางเห็นไหม
โอ้ยมดแดงแสดงว่าบ่ได้ขั้นดอกอาวเอ้ย
โอ้ย
แล่นออกหมดโคเลโคเลหน่อยเออ
เออ
เออเซตวีเซตวีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ สั่นสั่นในนี่ใส่ถุงก่อน
สั่นยังไงอย่างนี้เหรอ
เขย่าออกทีละทีละทีละลังอะนะ
หือ
อืมนี่สงสารคนคนเลยอ่ะ
เออ เออ
เขย่าออกทีละลังอ่ะเซนวีเขย่าแล้วก็ดึงดึงดึงใบไม้ออกเออเออเออนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละ
ของอร่อยก็อย่างนี้แหละครับผม ของอร่อยนะ
โอ้ยไข่
เออไม่เป็นไรไม่อย่าไปเสียดาย
อืม
ทิ้งเยอะกว่าเอาอีก
อืม
เออนะครับโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่แตกไม่แตกเป็นไงเออลังไม่แตกก็ให้มิสเตอร์ขยี้ไป
อยู่ไหมอยู่ไหม
โอ้ลำบากครับเมนูนี่ลำบาก
ไหนวะ
เอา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 
ขนาดเลย
ไหนวะ
พูดอ่ะ
มดแดงอยู่ไหนวะ
เออ
มดแดงอยู่น้ำพื้นมด
ขั้นเข้าไปครับผม
นี่อยู่ในถุงโอ้ย
เขย่าเขย่าออกเลยเซนวีเออทำอย่างนั้นแหละเขย่าทิ้งไปเลย
ได้ ไหนมดแดงอ่ะ
เมนู
ยากครับเออเออเออ
เมนู
ไหน
เมนู
ไหนมดแดงอ่ะ
ก้อยปลา
นี่อยู่นี่หมดอ่ะ
เออไม่เป็นไร
เออ มันอยู่ในถุงอยู่
คุณก็เอาปลาเปียกเอาในดินสิทั้งนั้นน่ะ ถ้าคุณจะไปเสียดายอะ
โอ้ยจับโกเนี้ย
ลูกลูกหัวให้นี่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน โอ้โหทนความบาดเจ็บขนาดคนถ่ายก็ยังยืนนิ่งไม่ได้ครับ เพราะว่ามันกัดขาไว้หมดแล้วครับ เออโอ้ของแสบครับต้องทนแหน่ยังหน่อยเด้อมันของแสบอะนะเออ
เมนูเมนูนี่ ของแซวผม นี่
แสบ
ฮะ
เออ ถูกต้องเจนวีทำถูกแล้ว
อ่าใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เจนวีทำถูกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
มันจะได้ใส่ต้มไหมเนี่ย
เร็วดิ โอ้โหย
เดี๋ยวสิเฮ้ยเขย่าลบเขย่าลบเออเออโอ้ยไข่เต็มเลยว่ะไข่ขาวอากลากเลยอ่ะแน่นอนเออเออ
เนี่ยไหนอ่ะ
เมนู
ใส่ใส่ใส่
เมนูกินยาก
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
กัดได้กัดได้อย่ากัดขา
เอาเอาเอา
มิเตอร์คนลงจากปากก็ได้นะเออ
โอ้ยเขาใส่ใบมะเม่าเข้าไปเลยนะ
ไหวปลาใส่ไปบักเมา
ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก ใส่เยอะๆเลย
เออ เออ
ทำอะไรอยู่
ถอดแว่นครับ ถอดแว่น อย่าไปใส่อะ
ใส่แว่นไม่ได้ป้องกันมดนะ
โอ้โหเพื่อปล่อยป่าใส่ไข่ใส่ไข่มดแดงพี่
พอแล้วปิดไปเลย
ไว้ผสมเพราะมันผสมย้อนดอกเอา
น้อง
เออ
โอ้
ใส่เข้ามาอีก
ไลค์กดแชร์เพื่อความสะดวกของทีมงานด้วยนะครับผมเอาแล้วใส่
ใส่อีกใส่อีก ใส่อีกหน่อย ใส่อีกหน่อย
เอาไปใส่ต้ม
อีกใส่อีก
พอแล้ว เอาไปใส่ต้ม
ฮะ
โอ้ใส่ต้มยังไงไม่ที่สมย้อนมีบักนาวอยู่บ่
มีสองลูก
หลายแล้ว
ฮะ
หลายแล้ว
หึ
หลายแล้วบ่
อืม
ในการเลย
โอ้ยปลาใส่มดแดงครับโอ้โห
น้อง
โอ้
เอารังสรรค์เมนูแต่ละเมนูมัดปากไปมัดปากไป
มัดไว้ก่อน อืม
นี่แหละครับบรรยากาศในกอยป่า
หมอ เจ้า
รับชมตอนต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม